มาครับมา กินข้าวครับนี่ครับ มามามากินข้าวน้ำเดียว อืม อืม มากินข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียวมด แพ็คถุงส่งลูกค้าเดือละ ตั้งแต่ย่ำหาย่ำหน้าครับ มืดลายตันอยู่ ก็เลยย่างข้าวข้าวเจ้าครับนี่ครับ กินข้าวเจ้าครับ ครับอัน คะน้าหมูชิ้นครับ ซื้อหมูมาพัดเจอคะน้าครับ ผักกระเต็มศูนย์ ซื้อมาพัดกินเองเลยเนี่ย เก็บมาพัดกินเองเลยซื้อหมูมาพัดเจอเลย อืมแซ่บครับ แซ่บขนาด ไม่ได้เสื้อวิญญาณนะเสื้อหมูเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่นะครับ มามามานี่คำใหญ่ๆเลยคำนี้อืม แซ่บครับ สุขได้เล่าจะเท่าบ้านเรา เยอะกินไปเลยก็ หากินซื้อกินอยู่แต่ว่า ครับ มันอยู่สบายครับ ครับ เอาอีกคำหนึ่งคำหนึ่งก่อนที่จะปิด อืม แซ่บครับกันนี้นะครับ